เอาเลยครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็กลับมาในเกมของ Dragon Ball Z Dokkanbattle อีกแล้วนะครับผมก็วันนี้เนี่ยผมจะมาทำการ สอนวิธีการฟาร์มตัวละครของ Lr Goku ตัวใหม่ตัวนี้นะครับที่มันอัปเดตมาในเวอร์ชัน 4 เพราะว่ามีหลายคนที่แบบว่าไม่รู้วิธีในการฟาร์มว่ามันหาจากไหนบ้างอะไรบ้างนะครับผมเอาจริงก็เป็นคลิปแบบพื้นฐานมากๆอ่ะคือแบบ คนเล่นนานๆน่ารู้ดีปัญหายังไงอะไรยังไงนะครับแต่ว่าอันนี้เป็นทำไว้แบบเพื่อ ทำให้คนแบบต้องการคำตอบว่ามันฟาร์มยังไงเผื่อใครไม่รู้จริงๆอ่ะมันก็มีแหละนะครับผมซึ่ง ง่ายๆเลยนะครับผมตัวละครตัวนี้เนี่ยมาจากเวอร์ชัน C นะก็คือเป็นการอัปเดตของตัวเกม ซึ่งการอัปเดตของตัวเกมก็มีการเพิ่มด่านใหม่เข้ามานะจะเป็นด่านใหม่แบบ เป็นแนวใหม่ไปเลยนะครับเป็นอีเวนต์ใหม่ไปเลยก็คือดราก้อนบอล Story ตรงนี้นะ มันจะอยู่ตรงหน้าตรงสตาร์ทเนี่ยจะมีดราก้อนบอล Story อยู่ให้เรากดเข้าไปเลยนะครับผม เพราะว่านี้มันก็คือเป็นแบบพวกด่านของเนื้อเรื่องดราก้อนบอลที่ตัวเกมเขาทำขึ้นมาใหม่ นะซึ่งจะมีด่านให้เราเล่นอยู่หลายด่าน แต่ว่าตอนนี้มีแค่ด่านเดียวเท่านั้นนะครับผมตรงนี้นะก็เป็นด่านของภาคไซย่านะครับเดี๋ยวไซย่า Warrior Race ซึ่งนี่แหละครับคือด่านที่เราจะต้องมาฟาร์มไอ้เจ้าโกคูตัวนี้นะมันสามารถหาได้จากการฟาร์มตรงนี้นะครับไปเข้าพวกด่านอีเวนต์อื่นๆเนี่ยไม่ได้นะต้องเข้าตรงดราก้อนบอล Story เท่านั้นนะครับผมก็กดดูเลยว่ามีอะไร drop บ้างอะไรยังไงบ้างนะครับตรงนี้เห็นไหม จะมีด่านขึ้นมามีกี่ด่านด่านไหน drop อะไรบ้างนะครับผม ซึ่งด่านนี้มันจะ ได้เป็นตัวละครของโกคูที่เราต้องการมาเนี่ยเป็นขั้น TUR ขั้นนี้เลยนะ เราสามารถได้โกคูจากด่านที่ 6 นะครับผมไปฟาร์มมาได้ด่านที่ 6 เนี่ยจะ drop เป็นโกคูขั้นร่าง UR มาให้เลยเป็นร่าง TUR ก็คือร่างก่อนจะไป LR นั่นเองนะครับผม นะมันจะไม่ได้มาเป็นขั้นแบบเปิดมาเป็นขั้น SR นะคือมัน drop เป็นขั้น UR ไปเลยก็ถือว่าแปลกใหม่ดีนะจะได้แบบทำง่ายๆขึ้นนะครับผม ซึ่งเราก็ฟาร์มร่าง UR มาครับฟาร์มมาให้ครบปลดเส้นทางอะไรให้เรียบร้อยแล้วก็ใช้อัพเหรียญนะครับอัพเหรียญเป็นขั้น LR นี่ Lr goku ตรงนี้นะครับเห็นไหมซึ่งเหรียญทั้งหมดที่ต้องใช้ในการอัพเป็นขั้น LR ก็เราสามารถหาได้จากด่านนี้เลยนะครับผมนะจะเป็นเหรียญจากพวกของพิกโกโลเจ้าสืออะไรอย่างเงี้ยคูริลินเหรียญโกคูอะไรเงี้ยก็ไปฟาร์มดูด่านได้เลยว่ามีอะไร drop ตรงไหนบ้างนะครับผมเหรียญโกคู drop ด่านที่9นะเหรียญเจ้าสู่กับคูริน drop ด่านที่7นะครับแล้วก็เหรียญของพิกโกโลที่ต้องใช้ก็คือ drop ด่านที่4นะครับผมเนี่ยนะ ซึ่งด่านนี้ก็คือจะมีโบนัสทีมนะครับที่ช่วยให้เราแบบสามารถ drop ของรางวัลได้มากขึ้น นะซึ่งตัวละครโบนัสที่มันจะบวกอัตราในการ drop ของเรา drop ของของเรามากขึ้นเนี่ยเป็นตัวละครโบนัสชนิดที่ว่าอยู่ใน cat ของ Inhuman Deed นะครับผม ตัวละครที่มันอยู่ใน cat เนี่ยเวลามาเล่น ในด่านนี้เนี่ยมันจะได้อัตราในการ drop ของเพิ่มขึ้น ดังนั้นก็คือถ้าใครอยากฟาร์มเร็วๆได้ของเร็วๆก็คือพยายามจัดทีม นะครับที่มีตัวละครใน cat Inhuman Deed ไปเยอะๆเนี่ยจะได้ drop มากขึ้นนะครับผมก็คือตัวละครทั้งหมดใน cat นี้เลยเห็นไหมเนี่ย ก็ไปลองหาดูนะครับไปลองใส่มาแต่ผมก็คิดว่าคนเล่นใหม่แบบว่าเพิ่งเริ่มเล่นเนี่ยตัวละคร Inhuman Deed ก็ไม่น่าจะมีเยอะหรอกไม่น่าจะมีแบบ เกินอ่ะไม่น่าจะมีครบ 5-6 ตัวหรอกนะครับผมเพราะว่าเพิ่งเริ่มเล่นอะไรอย่างงี้เพิ่งเริ่มตั้งต้นดังนั้นเนี่ยคนเล่นใหม่จะใช้เวลาในการฟาร์มนานกว่าคนเล่นที่มีแบบทีมพร้อมแล้วนะครับผม นะ ขนาดผมมีทีมโบนัสพร้อมนี่คือมันก็ยังถือว่าฟาร์มนานระดับกลางเลยก็ว่าได้นะฟาร์มนานแบบ นานกลางๆเนี่ยไม่ได้นานมากแต่ก็ถือว่าเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับผม แต่ว่าฟาร์มมาเถอะนะเพราะว่าความเก่งที่เราได้มานี่คือมันคุ้มค่ามากๆอยู่แล้วนะครับผมฟาร์มมาเถอะ อาจจะใช้เวลานานนิดหน่อยแต่ว่าอดทนไปนะครับแลกกับของรางวัลที่ดีมากๆนะครับผมซึ่งนี่ก็คือวิธีในการฟาร์มโกคูนะครับอย่างแรกนะครับก็คือฟาร์มจากด่านนี่แหละนะมันจะ drop มาให้เรานะครับแต่ว่ามันจะมีการให้ตัวละครมาเพิ่มอีกจาก mission ของการอัปเดตเวอร์ชัน C ด้วยนะครับก็คือตรงนี้ นะเป็น mission ที่แบบเพิ่มมาใหม่ของเกม เป็นระบบ mission board อะนะ The Greatest Warrior นะครับผม ก็มันจะมีตอนแรกจะมีแบบทั้งหมด5บอร์ดนะบอร์ดหนึ่งมีอยู่ประมาณ mission ให้เราทำอยู่หลาย mission เลยประมาณ9 mission ได้นะครับผมซึ่งของรางวัลในด่านนี้ก็คือจะ drop เป็นพวกเพชรอะไรอย่างเงี้ยเยอะมากเลยนะมีเพชรมีการ์ดปู่ของรางวัลมากมายนะครับ item สถานที่ฝึกของฝึกคือแบบทำให้คนเล่นใหม่ได้มีของเพิ่มขึ้นด้วยนะครับผมแล้วก็รวมไปถึงคนเล่นเก่าก็ได้ของรางวัลเพิ่มขึ้นได้เพชรเพิ่มขึ้นนะครับคือถ้าเราทำครบทั้งหมด5บอร์ดนี่คือมันให้เพชรมาเยอะมากนะ แบบพอในการเปิด multi หนึ่งแบบสบายๆเลยนะครับผมแล้วก็ภายในบอร์ดเนี่ยมันจะมีบาง mission ที่ว่ามันจะ drop เป็นโกคูขั้น UR มาให้เราด้วยนะทำให้แบบไม่ต้องไปนั่งฟาร์มเพิ่มในด่านก็ได้นะมาเอาจาก mission ก็ได้เพราะรู้สึกจะมีอยู่ mission หนึ่งที่มัน drop โกคูมาให้เลยจาก mission ในบอร์ดเนี่ย drop ให้เลย9ตัวนะครับก็คือประหยัดไปได้ตั้ง9ตัวนะ9ตัวถือว่าสูงเยอะมากๆ9ตัวนี้ก็เอาไว้เก็บไว้ในการทำเป็นปุ๋ยตัว SA 20ก็ได้นะครับอัพเป็นเส้นทางก็ได้อะไรก็แล้วแต่9ตัวเยอะมากๆเลยนะก็บอกไว้ก่อนจะได้ช่วยในการประหยัดเวลาได้นะครับเพราะว่าตอนผมฟาร์มเนี่ยผมไม่ได้ดูเลยว่า mission เนี่ยมันได้แจกโกคูตั้ง9ตัว ทำให้ผมนี่แบบใช้เวลาในการฟาร์มตัวจากด่านนานใช้ได้เพราะการฟาร์มตัวจากด่านนี่ถือว่าแบบมันก็ drop บ้างไม่ drop บ้างตามดวงนะครับผมนั่นแหละ ส่วนเรื่องของ mission ของบอร์ดแต่ละบอร์ดเนี่ยผมจะไม่ขอแปลแล้วกันนะครับแต่ว่าผมจะแปะลิงก์นะครับแปะเพจหนึ่งที่เขาทำการแปล mission ของบอร์ดทั้งหมดนี้แล้วนะเป็นเพจที่ คนในกลุ่มแอดมินของดกคังกลุ่มแดงเนี่ยเขาได้ทำเอาไว้นะครับผมก็เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ให้แล้วกันเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูว่าเป็นยังไงบ้างนะครับถ้าใครสนใจอยากรู้วิธีการทำ mission ในบอร์ดทั้งหมดเนี่ยก็ไปลองดู เพจของเขาได้นะครับหรือว่าถ้าใคร ยังไงก็แล้วแต่ก็สามารถทักมาถามผมได้นะแบบทักมาถามผมมันจะได้แบบละเอียดกว่าผมจะได้บอกให้เลยว่าข้อนี้ทำยังไงบ้างนะเพราะผมจะบอกเป็นรายละเอียดมาให้เลยนะครับ drop ตัวละครตัวนี้หาตัวละครตัวไหนทำอะไรยังไงแบบละเอียดยิบนะครับถ้าใครแบบไม่รู้วิธีจริงๆหมดหนทางจริงก็ทักมาถามในเพจได้หรือว่าในคอมเมนต์ก็ได้นะครับผมแต่ว่าแนะนำว่าในเพจเนี่ยมันจะสะดวกมากกว่ามันจะได้เห็นภาพขึ้นด้วยไง นั่นแหละนะก็ตามนี้นะแต่ว่าสุดท้ายแล้วหลักๆอ่ะการฟาร์มโกคูอ่ะจะเป็นการฟาร์มจากอีเวนต์มากกว่าการฟาร์มจาก mission นะ เพราะว่าในดราก้อนบอล Story Event เนี่ยมัน drop ทุกอย่างแล้วทั้งเหรียญทั้งตัวเนี่ยคือคุณสามารถฟาร์มจากอีเวนต์เดียวๆอย่างเงี้ยได้เลยตัวละครตัวหนึ่ง Lr Goku นะครับผมก็ง่ายๆนะนั่นแหละสรุปก็คือ Goku LR เนี่ยสามารถฟาร์มได้จากด่านของดราก้อนบอล Story ของภาคไซย่า Warrior Race อันนี้อันเดียวเท่านั้นนะครับผมนะ นั่นแหละนะนี่ก็คือคำตอบของผมนะครับเผื่อใครถามว่ามันหายังไงฟาร์มยังไง นะก็นั่นแหละหมดแล้วนะครับผม <laughs> งั้นก็โอเคแล้วกันในคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะถ้าใครมีอะไรอยากสอบถามยังไงก็เช่นเดิมนะครับสามารถถามได้เสมอเลยจะคอยตอบให้งั้นก็โอเคแล้วกันนะครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ บาย